นะครับ ทางเข้าหมาย มันบ่สะดวกคืออันมอเตอร์ไซค์ล่ะครับ แต่ว่าก็ครับ พอไปได้ครับ ใส่รถสูงครับ แต่ว่าก็บ่เป็นโฟร์วีลครับ ป่าบัวทางหน้านี่ก็เหยื่อขาดไปตัวหนึ่งครับ เมื่อนั้นเขาบักแอครับ ขาด นี่แหละครับ ป่านี่ครับ เคยได้โลกว่าครับ ตัวหนึ่งอยู่นี่ แต่ว่ามื้อน้ำลดคักครับ โอ้ น้ำบกขนาดเลย เดี๋ยวขากลับผมมาจังสิมาตีครับ <coughs> ไปตีก็จักสิแม่นหรือบ่แม่นล่ะ เป็นแนวนี้ นะครับ หมายทางหน้าบ่ครับ เดี๋ยวผลงานสิเป็นจังได๋ก็บ่ฮู้ครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ลมครับ แน่นอน ตีสวนลมครับ ใส่บักแอครับ คันกะเอ็กเซนครับ สายเมกาพีอีเบอร์ 1 ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ผลงาน โอ้ มาแล้วครับ ตัวแรก ตัวหนึ่งหลุดอยู่นี่ครับนี่ ช่องน้อยๆ นี่ครับ แต่ว่าตัวใหญ่กว่านี้ครับ เพราะว่ามันมุดตมให้จวดๆ ไปเลยครับ บักแมงสาบครับ โอ้ ตัวแรกมาแล้วครับ ตึงเติบอยู่ครับ แต้มที่สองครับ ตีข้ามฟากครับ เพราะว่ามันหกครับ ต้องแข้งข้างตีครับ ไม้ครับ ลมบ่ต้องพูดถึงครับ พุ้นน่ะ ตัวที่สองมาแล้วครับ บักแมงสาบคือเก่าครับ โอ้ ขาดไปหลายตัวแล้วครับ เพราะว่ายังตีกัดแล้วบางตัวกะกัดทีเดียว กัดแล้วก็บ่คืนนะครับ อ่ะ คันเมกะแคทครับ เอ็กเซนนะครับ อ่ะ ตัวที่สองครับ แต้มที่สามครับ เป็นบักแมงสาบครับ ปล่อยให้กลืนแล้วครับ ตัวนี้เพราะว่าตีข้ามฟากครับ พูดครับ ข้ามไปก่อน ตัวที่สามครับ แต้มสาม บักแมงสาบครับ คันเอ็กเซนครับ เมกะแคทเอ็กเซนนะครับ 87 ครับ ใช้เมกะพีอีเบอร์ 1 ครับ อ่ะ ไปเรื่อยๆ ครับ ลมครับ อันนี้ตัวที่สี่ครับ กัดอยู่เกือบหัวโปรตีนเจ้าของครับ โอ้โห ตัวบ่ใหญ่ครับ กัดอยู่หัวโปรตีนคักคัก อยู่ฮิมฝั่งครับ แคมตีนเจ้าของเลย โอ้โห ตัวน้อยครับ แต่ว่ากะเอาครับ ผมมาหาปลาครับ บ่ได้มาหาบักหอย กัดอยู่เลาะ <laughs> ปลายตีน กัดแล้วยกขึ้นเลยครับ กัดอยู่ปลายตีนคือกันครับ <laughs> นี่ก็ได้ กัดเจาะๆ ลมแฮงครับ โอ้ย จะไปไหนตีหลบลมใส่ก็บ่ได้ครับ บ่มีหม่องหลบลมครับ ตีต้านลม แล้วก็เก็บไปครับเรื่อยๆ น้อยกับป่นครับ ป่นขาย ป่นขาย โอ้ย ตัวลมหนาวครับ <laughs> ตัวใหญ่บ่อยู่ครับ อยู่แต่ตัวน้อย เพราะหันตัวใหญ่หลุดครับ เมื่อกี้นี่งัดบ่ขึ้นเลย ตัวตุ้มหลุด วัดหลุดจ่อย อ่ะ เก็บไปเรื่อยๆครับ คะแนน เอาไปป่นครับ นะ นั่งโต้ลมหนาวไปเรื่อยๆครับ หุบนี่แหละครับ หุบป่าบัวนี่แหละ เก็บไปเรื่อยๆครับ ลมครับ แห้งครับ ตัวเท่าไหร่ละครับนี่ จำบ่ได้แล้ว ยังเป็นเหยื่อตัวเก่าครับ บักแมงสาบ เก็บไปเรื่อยๆครับ ป่าบัวป่าเก่านี่ครับ แต่ว่านั่งผิดมุมครับ นั่งอีกมุมหนึ่ง ปลาค่อน้อยครับ ไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆครับ บ่ได้ตั้งกล้องตี เพราะว่าหยังเนี่ย บ่ได้เอาหยังมานำครับ อุปกรณ์นี่แหละครับ ตีแล้วก็จะมาถ่ายเบิ่งครับ ว่าบ่ได้ตั๋วครับ ครับ เหมือนเดิมครับ สีเก่า บ่ได้เปลี่ยนเลย ตีข้ามฟากครับ 3-4 บาทครับ ได้เรื่องครับ ออกจากป่าพุ้นมาแล้วครับ มาตีอยู่นี่ละ เอาก็ได้ 4-5 บาทก็ได้ครับตัวหนึ่ง โอ้ย <coughs> หนาว หนาวปานใดก็ได้ลงครับ เบิ่งสิ หดไปละ หดอ่อยต่อยเลย เย็นครับครับ โอ้ ใส่โลครับตัวนี้ เกือบโล กัดกลางน้ำครับ ปูนครับ นี่แต่น้ำเพียงคอครับ โอ้ สุดท้ายก็ได้ปาโตลงครับ หนาว เฮ้ย บุบ บัดเดียว โอ้ย เย็นจ้อยจ้อย หดไปละ เก็บมาจากหั้นครับ ใส่ต้นละล่างครับ ที่มันลมน้ำ ใต้น้ำ หาหม่องหลบลมตีครับ เก็บแต้มไปเรื่อยๆ ครับ เล็กใหญ่ เล็กน้อย เล็กน้อยใหญ่ ก็เป็นปลาครับ เอาไปต้มหรือป่นครับ กลับแล้วครับ ทั้งหลุดทั้งขาด โอ้ย บักแมงสาบก็ขาดไปตัวหนึ่ง งัดบ่ขึ้นครับ สิเมือล่ะครับ ไปเอาไม้ข้าวหลามครับ เอาคันเบ็ดมานำเพื่อสิไปเอาไม้ข้าวหลาม ไม้ครับ ไม้ตัวนี้ขาดไปหนึ่งครับ เหยื่อบักแมงสาบ ไม้หกหกบ่ขาดครับ เพราะว่าลงลอยเอา <laughs> อันนี้ขาดครับ เทิงกับไม้หนึ่งครับ อันนี้เป็นไม้หน้าแม่ดองครับ หน้าหลานชายมาเอา ลูกสาวเพิ่น ก็เลยเข้ามาเบิ่งครับ มาเอาไม้ข้าวหลามก็เลยล่วงเข้ามาครับ กลับแล้วครับ วันนี้ได้ 12 ตัวครับ ลมหลายครับ หลุดขาดหลาย ของบ่เก่งนี่ละ โอ้ย ไม้แปนครับ บ่ได้เอาเท็กซัสมานำ ไม้หนึ่ง กลับแล้วครับ เดี๋ยวไม้ข้าวหลาม